สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้มาแนะนำพลอยสวยงามอีกนะครับผม อัญมณีสีแดงอมชมพูนะครับคือทับทิมภาษาอังกฤษเรียกว่า ruby นะครับผมตัวนี้เป็นทับทิมหลังเบี้ยนะครับผมหลังเบี้ยเนี่ยเม็ดชุดนี้นะครับผมขายกะรัตละ150 บาทนะครับสีแดงอมชมพูสวยนะครับผม แล้วผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเม็ดหนึ่งมันหนักประมาณกี่กะรัตเอาเม็ดเล็กๆที่สุดก่อนนะครับอยู่ในชุดนี้นะครับคือเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้คือเม็ดถือว่าเป็นเม็ดเล็กหน่อยนะครับผมตัวนี้ ถือว่าเป็นเม็ดเล็กเล็กที่สุดในชุดนี้นะครับผมจะเอามาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผม ว่าเม็ดนี้มัน จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับเม็ดเล็กๆนี้ เม็ดนี้หนัก 2.35 กะรัตนะครับ 2.35 กะรัตนี้กะรัตละ150นะครับขายกะรัต150กะรัต150เม็ดนี้ก็ประมาณ350 บาทครับ แต่สวยนะครับผม เม็ดนี้300หรือ3ระหว่าง300หรือ350 บาทนะครับผมทีนี้มาดูเม็ด ขนาดกลางหน่อยนะครับเม็ดขนาดกลางไอ้ตัวนี้คือเม็ดขนาดกลางนะฮะเม็ดขนาดกลางเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้หนัก5กะรัตนะครับ 5.20 กะรัต5กะรัตก็150ก็750 บาทครับประมาณนี้หรือ700 บาทครับเม็ดนี้นะครับสวยแดงอมชมพูนะครับผมอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า กะรัตหนึ่งมันเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะถ้าเม็ดใหญ่นะครับผมที่ผมเอามาในชุดนี้เม็ดใหญ่ผมเอาชุดนี้มา เม็ดใหญ่ที่สุดนะครับส่วนเม็ดไอชุดต่อๆไปผมจะเอาเม็ดใหญ่ที่สุดมาให้ชมนะครับผมเม็ดนี้มาชมกันว่าเม็ดนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้หนัก42กะรัต42กะรัตจุด45นะครับ42 ร้อยก็ นะกะรัตละ150นะฮะเนี่ย กะรัต142กะรัต ก็สวยนะครับผม 4,000 กว่าบาทนะครับผม สวยนะครับเม็ดใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ผมเอามาให้ชม คร่าวๆนะครับผมพลอยทับทิมหลังเบี้ยนะครับเขาเรียกว่า ruby นะครับผมพลอยทับทิมหลังเบี้ยหรือ ruby เนี่ย สวยนะครับผมสวย สีแดงอมชมพูนะครับผมทางนี้ สนใจติดต่อมาได้นะครับ 0634340930 ของสิบกรอัญมณีนะครับดูในเว็บไซต์ www.10กร.com นะครับผมแล้ว มาดูในเม็ดนี้ก็สวยนะครับผม เม็ดนี้ก็สวยเม็ดนี้เอาทำจี้สร้อยหรือทำเป็นหัวแหวนก็ได้นะครับหัวแหวนมันจะใหญ่ใหญ่ ใหญ่ไหม เนี่ยสวยนะครับผม สวยเดี๋ยวมาชั่งดูเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ เม็ดนี้21กะรัตนะครับ 21 กะรัตนะครับผม 21 กะรัตก็ 2,000 นะประมาณ 2,000 ราคาตัวนี้นะครับผม ก็ขายกะรัตละ150นะครับผมแต่ถ้ามันสวยๆนะครับผมถ้าไม่สวยก็ลดลงมาได้นะครับประมาณกะรัตละ100นะครับผมสวยไม่สวยดูยังไงครับถ้ามันไม่ก็คือว่าถ้ามันมีตำหนิอยู่บ้างอย่างเมื่ออย่างเม็ดนี้นะครับผมเนี่ยมันมีตำหนิก็คือจะมีพวกจุดดำๆนะ หรือมีรอยอะไรเข้ามาแทรกแซงก็แล้วแต่อย่างเนี้ยตัวนี้เขาเรียกว่าที่เห็นดำๆอยู่ในขณะนี้เขาเรียกว่ามีตำหนินี่ตำหนิอย่างนี้ก็กะรัตละไม่ถึง100นะครับผม กะรัตละ70 80 90นะอย่างเม็ดนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ชมนะครับอย่างเม็ดนี้เม็ดนี้6กะรัต ก็ประมาณ ไม่ถึง100ก็ประมาณสัก700 บาทนะครับเนี่ย หรือ600 บาทนะครับกะรัตละ100นะครับ กะรัตละ100เพราะมันมีตำหนินะครับอันนี้ผมเอาให้ชมยกตัวอย่างให้ชมนะครับผมแต่ถ้ามันสะอาด คือสวยสะอาดบริสุทธิ์ คือไม่มีตำหนิหรือมีตำหนิน้อยมากอย่างนี้ ตัวนี้ราคาก็จะ ประมาณกะรัตละ150ถึง หรือ100ถึง150นะครับอย่างเม็ดนี้สวยนะครับผมเม็ดนี้สวยแต่ก็มีตำหนิดำจุดดำอยู่นิดหนึ่งแต่โดยรวมแล้วมันจะสวยมากกว่าเพราะฉะนั้นเม็ดนี้ก็ประมาณกะรัตละ100กว่าบาทนะครับประมาณ101ถึง120 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเม็ดนี้จะตกประมาณราคาเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้8กะรัตก็ประมาณ800นะหรือ900 บาทนะครับ นะไม่แพงนะครับผมสวยสวยทำหัวแหวนสวยมางามมากเลยนะครับตอนนี้8กะรัตเม็ดใหญ่นะครับมีตำหนิอยู่นิดหนึ่งในจุดดำๆตรงนี้นะครับผมแต่ถ้ามันไม่มีตำหนิเลยปุ๊บในเม็ดนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับผมหรือเกือบ 2,000 เลยนะครับผม1,000 กว่าบาทหรือเกือบ 2,000 เพราะมันจะสวยนะครับผมเดี๋ยวผมหาดูเม็ดสวยๆให้ชมอีกนะครับเม็ดนี้สวย น่าจะไม่มีตำหนิในเม็ดนี้นะครับผม เดี๋ยวเอามาให้ชมใกล้ๆนะครับ เม็ดนี้สวยนะครับ เอามาให้ชมใกล้ๆ เนี่ยสวยเม็ดนี้ไม่มีตำหนินะครับเนี่ยไม่มีตำหนิจริงๆด้วยสวยสวยงามมากเลยนะครับผมแดงอมชมพูเนี่ยทำหัวแหวนสวยมากเลยนะครับผมติดต่อมาได้ 0634340930 นะครับของสิบกรอัญมณีนะครับเม็ดนี้ขนาดละ150นะครับสวยนะสวยสวยงามมากเลยไม่มีตำหนิเลยเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูเม็ดนี้จะตกประมาณเท่าไหร่นะครับ เม็ดนี้ 8.80 เกือบ9กะรัตเลยนะครับเม็ดนี้กะรัต150ก็ 1,000 กว่าบาทครับผม1,000 กว่าบาทสวยประมาณ 1,500 นะครับสวยสวยงามมากนะครับ สนใจติดต่อมาได้ 0634340930 ของสิบกรอัญมณีนะครับผมอันนี้เอามาให้ชมนะครับผมเอามาให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับผม ยังมีอีกเยอะแยะนะครับเราจะทยอยถ่ายทำมาให้ชมเรื่อยๆนะครับพลอยทับทิมหรือ Ruby นะครับผม นะอย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับของสิบกรอัญมณีนะครับดูในเว็บไซต์ www.10gor.com นะครับผม www.10gor.com หรือ TikTok ก็มีนะครับผมดูใน TikTok ผมจะลงเป็นทีละเม็ด2เม็ดนะครับผมไอ้ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าสนใจติดต่อมาได้ 0634340930 ของสิบกรอัญมณีนะครับสวยสวยสวยงามมากเลยนะครับสีแดงอมชมพูหวานแหววเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพลอยสวยงามเป็นพลอยทับทิมหรือ Ruby นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม